สวัสดียามแลงสุขุสุขคนเลยจ้า มื้อนี้กะมาพบพ้อกันกับซีเปียอีกแล้วจ้า มื้อนี้ซีเปียจะพาทุกคนมาเก็บเอา นี่เลยจ้า หูกระต่ายจ้า มาเก็บเอาใบหูกระต่ายนะจ๊ะทุกคน เราจะเก็บเอาใบด้านล่างนะจ๊ะ เพราะว่าใบด้านบนนี้ซีเปียจะปล่อยต้นกระบองเพชรนะจ๊ะ จะปล่อยให้เขาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจ้ะ เราก็เก็บใบหูกระต่ายมาหนึ่งใบนะจ๊ะ เก็บมาแค่หนึ่งใบนะจ๊ะทุกคน ไปกันจ้า ไปทำยำกันจ้า ได้ใบกระบองเพชรมาแล้ววันนี้ซีเปียก็จะนำมาทำความสะอาดเลาะเอาหนามกระบองเพชรออกจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะห่องด้วยกระดาษด้วยจ้ะ ก็จะเลาะเอาหนามออกนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีหนามนะ เลาะเอาหนามแล้วก็ปอกเปลือกออกจ้ะพี่น้อง ค่อยๆเลาะออก ฝานเอาเปลือกออกจ้ะ เขามีหนาม ค่อยๆเลาะออกจ้ะ เขาเป็นหนามเป็นขนจ้ะพี่น้อง หนามของเขานี่เวลา เวลาทิ่มมือนี่เอาออกยากเด้อจ้ะ เดียดเดียดเดียดเป็นอาทิตย์ก็บ่หายเด้อจ้ะพี่น้อง น้อยๆนี่ แต่ใบของเขานี่ขนหนามบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะบ่คือลูก ลูกผลกระบองเพชรนี่โอ้ยหนามหนามเยอะจ้ะ จ้ะจะค่อยๆออกแบบนี้เลาะออก เลาะเลาะเอาหนามออกดีๆเอาหนามออกดีๆแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะหนามของเขา เจาะลงไปแบบนี้เลยก็ได้จ้ะแล้วก็ควานออกมา จ้ะ โอ้ยพี่น้อง อบเม็ดบักม่วงหิมพานต์ไว้แม่จ้ะ ใหม่หมดเลย บอกให้พ่อใหญ่เบิ่งให้พ่อใหญ่กับเบิ่งแต่โทรศัพท์สิเปียกับข้าทำคลิปเบิ่งจ้ะพี่น้อง เม็ดบักม่วงหิมพานต์แม่จ้ะแต่เสียดายครับ ใหม่หมดเลยอบใส่น้ำมันมะกอกได้เอาทิ้งจ้ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆจ้ะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นๆนะจ๊ะ ชอบชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็หั่นตามใจชอบเลยจ้า หั่นแบบนี้เลยจ้ะบ่ใส่เขียงจ้ะ จะจะลื่นๆแน่จ้ะเพราะว่าใบกระบองเพชรเขาจะมียาง มียางคล้ายๆมียางคล้ายๆว่านหางจระเข้จ้ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จะล้างทำความสะอาดด้วยเกลือจ้า เกลือนี่จะเป็นเกลือเม็ดใหญ่เด้อจ้ะล้างเอายางออกจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นยางแบบนี้จ้ะล้างเอายางออก จ้ะเขาจะเป็นยางๆแบบนี้นะจ๊ะ ยางๆแบบนี้เหมือนว่านหางจระเข้จ้ะ มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ ล้างออกได้หลายน้ำเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เทใส่ถ้วยจ้า เทใส่ถ้วยแล้วบัดนี้ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจ้า มาเตรียมเฮ็ดน้ำยำกันจ้า ก็เติมน้ำเปล่าใส่หม้อจ้า ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ โอ้ยน้ำตาลมะพร้าวติดซ้อนจ้ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวจ้า น้ำตาลทรายขาว ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะจ๊ะ กะปริมาณเอาจ้ะ เปิดเตาแก๊สจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้า ใส่เกลือป่นจ้า เกลือป่นนะจ๊ะ คนน้ำตาลทรายให้ละลายจ้ะ คนน้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายจ้ะแบบนี้ รสชาติเราก็ปรุงตามใจชอบเราเลยจ้ะ จะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะจ๊ะ น้ำกระเทียมดองที่เราทำเองนะจ๊ะ กระเทียมดองทำเองจ้ะ ใส่ซอสพริกพร้อมจ้า ใส่ซอสพริกนะจ๊ะหนึ่งช้อนนะจ๊ะ เพราะว่าซอสพริกยี่ห้อนี้ค่อนข้างเผ็ดนะจ๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีจ้า ใส่ผงนัวจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้ววันนี้ก็ปิดเตาแก๊สได้เลยจ้า มาตำพริกกันจ้า ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปจ้า พริกกระเทียมกับรากผักชีนะจ๊ะ คนให้เข้ากันดีจ้า บัดนี้ก็ใส่ผักชีลงไปโรยหน้าจ้า ผักชีโรยหน้านะจ๊ะ คนให้เข้ากันดีจ้ะ เราก็จะได้น้ำยำแบบนี้นะจ๊ะ ก็ใส่น้ำมะนาวจ้ะ น้ำมะนาวหนึ่งลูกนะจ๊ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปด้วยนะจ๊ะ ใส่เปลือกมะนาวลงไปจ้ะ นี่เลยจ้ะ น้ำยำของเรานะจ๊ะ ก็สามารถนำไปยำ ทำยำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ สวัสดียามค่ำสุผู้สุคนเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ซีเปียจะเฮ็ดยำ ยำกระบองเพชรจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือกระบองเพชรจ้า ที่ใส่ลงไปในชามจ้า ใส่กุ้งจ้า อันนี้กุ้งสุกนะจ๊ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะใส่นี่นะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใบขึ้นฉ่ายนะจ๊ะ แล้วก็น้ำยำจ้ะ น้ำยำนะจ๊ะ ใส่น้ำยำลงไปจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีจ้ะ เราก็ยำเหมือนยำทั่วไปนี่แหละจ้ะ แค่เราเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างอื่น เปลี่ยนจากผักเป็นใบกระกระบองเพชรเฉยๆจ้ะ เราก็ยำเหมือนยำทั่วไปนี่แหละจ้ะ แค่เราใส่ใบกระบองเพชรยำจ้ะพี่น้อง ใส่เม็ดมะม่วงจ้า โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะจ๊ะ จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า ยำใบกระบองเพชรใส่กุ้งจ้า